ทริปเด็ดทริปปังกับ Worldchemical Far East
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองสนุกๆ โดยใช้สารเคมีใกล้ตัว มาดูกันว่าเราจะสามารถทำให้ไฟดับหรือไม่ด้วยการทดลองเหล่านี้ค่ะ การทดลองที่หนึ่ง ด่างทับทิมกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ เริ่มจากการนำไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มาผสมกับด่างทับทิม เมื่อเราผสมสารทั้งสองจะเกิดปฏิกิริยาปล่อยก๊าซออกมาแบบในคลิป แต่คำถามคือก๊าซนี้สามารถทำให้ไฟดับหรือไม่ มาดูกันเลย การทดลองที่สอง เบกกิ้งโซดา กับน้ำส้มสายชู ต่อไปนี้คือการผสมน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดา เมื่อเราผสมสารทั้งสองจะทำให้เกิดก๊าซขึ้นแบบในคลิป ก๊าซนี้จะมีผลทำให้ไฟดับหรือไม่ เรามาลองดูกัน สรุปการทดลองนะคะ เมื่อด่างทับทิมทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะเกิดปฏิกิริยาคายความร้อน และก๊าซที่เกิดขึ้นคือออกซิเจน ซึ่งออกซิเจนเป็นก๊าซที่ช่วยในการเผาไหม้ จึงทำให้ไฟลุกมากขึ้น แทนที่จะดับนั่นเองค่ะ ส่วนเบกกิ้งโซดาทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชู จะเกิดปฏิกิริยาที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แทนที่ออกซิเจนบริเวณรอบๆของเปลวไฟ จึงไม่ช่วยในการเผาไหม้ และสามารถทำให้ไฟดับได้นั่นเองค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางต่างๆของทางร้านได้เลยนะคะ